เราจะไปเรียนว่ายน้ำกันค่ะ
รักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิด
เฮ้ยมาดิ
เฮ้ย
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่น่าดูและชวนหลงใหล ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ หรืออาจจะนอนอยู่บ้านก็ได้เด้อจ้าเด้อ กดไลค์กันด้วยนะ กดไลค์แล้วยัง ถ้ากดแล้วเนี่ยไปดูคลิปกันเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องบาร์ตี้ Channel นะคะ ทุกคนคะทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าคนเราเนี่ยต้องมีวิชาชีพติดตัวหลายๆคนเนี่ยจะเห็นใช่ไหมคะว่าบาร์ตี้เนี่ยไปเที่ยวทะเลบ่อยไปเที่ยวสวนน้ำบ่อยนะคะและวันนี้เนี่ยบาร์ตี้คิดว่าบาร์ตี้เนี่ยควรที่จะมีวิชาชีพติดตัวซึ่งเราเนี่ยต้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะเพราะวันนี้เนี่ยไหนๆเราก็ไปเล่นน้ำบ่อยทั้งทีเนี่ยเราจะไปเรียนว่ายน้ำกันค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้บาร์ตี้ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดติดตาม Facebook แล้วก็ IG ของบาร์ตี้ไว้ด้วยนะคะใครอยากให้รับ add ก็ทักฉันมานะคะ IG บาร์ตี้โดนปิดการมองเห็นบ่อยมากใครไปกด follow แล้วเนี่ยทักได้เลยเข้ามานะคะเอาล่ะทุกคนบาร์ตี้ก็ซื้อคอร์สเรียนว่ายน้ำไปเรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้านิดนึงเพราะว่าเราเนี่ยต้องใช้เวลาฝึกว่ายเนี่ยหลายชั่วโมงเลยเราก็เลยจะให้ปอนนะคะไปส่งเราแล้วก็เดี๋ยวว่ายเสร็จเนี่ยบาร์ตี้ก็จะให้ปอนไปรับนะคะไปค่ะทุกคนเพราะฝนก็ใกล้จะตกแล้วด้วยนะคะเราต้องไปเตรียมของกันดีกว่า ของที่บาร์ตี้เตรียมไว้นะคะก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการว่ายน้ำที่แบบจริงจังมากเลยนะดูชุดด้วยจริงจังไม่จริงจังต้องดูที่ชุดเพราะว่าเป็นกิจจลักษณะที่สามารถไปแข่งโอลิมปิกได้เลยก็คือว่าสระว่ายน้ำของบาร์ตี้นะคะก็อยู่ใกล้บ้านเองค่ะทุกคนค่ะแล้วก็จะมีเทรนเนอร์นะคะมาคอย train เราว่าจะต้องว่ายน้ำยังไงเนี่ยให้ไม่จมค่ะทุกคน
โตเป็นควายขนาดนี้ยังว่ายน้ำไม่เป็นอีก
ปอนปกติทำคลิปเลยแต่น้ำตื้นๆค่ะแล้วถ้าไปเจอน้ำลึกขึ้นมาเราว่ายน้ำไม่เป็นก็จมไง
มันโตขนาดนี้มันน่าจะว่ายเป็นแล้วปะ
มันจะว่ายเป็นได้ยังไงน้ำมันลึกนี่จะไปว่ายในน้ำลึกนะรู้ใช่ไหม
หรอ แล้วคนสอนเป็นผู้ชายผู้หญิง
ไม่รู้ก็คือทางสโมสรเขาจะมีจัดเตรียมมาเองว่าจะให้เราเนี่ยว่ายยังไงผู้ชายผู้หญิงอันนี้ไม่รู้เรื่อง
จะเขาไปรอดูดีกว่า
ไม่ต้องไปไปส่งคือไปส่งแล้วก็ไปรับแค่นั้นเอง
ทำไม ก็จะไปดูด้วยว่าใครสอน
คือจะไปเรียนด้วยใช่ไหม
จะดูจะนั่งดูว่าเป็นยังไง
ถ้าไม่ดูถ้าไม่เรียนก็ไม่ต้องไปดูเพราะว่ามีเพื่อนไปเดี๋ยวพี่การไปเป็นเพื่อนแค่นั้นแหละไว้ใจได้หนูจะไปส่งไหม
เออ
อาจจะไปส่งก็เร็วๆค่ะไปแล้วนะบ๊ายบายตอนเย็นอย่าลืมมารับด้วย
มันจะรู้ปะว่าเมียมันเอาผู้ชายมา
ไม่รู้แม่อย่าพูดดังสิอย่าพูดดังมันพุทธาไปแล้วเดี๋ยวมันก็หยุดรถหรอกฉันบอกว่ามีเทรนเนอร์มาแต่ไม่ได้บอกผู้หญิงผู้ชาย
มันจะรู้ปะ เลิศ อ๋อ ว้าเอ็งคิดได้ยังไงวะเอ็งวะเนี่ย
แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็คือให้พี่เขาเนี่ยมาสอนว่ายน้ำนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น
อันนี้ไม่เคยว่ายน้ำมาก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เคยโดนน้ำชีวิตนี้ทั้งชีวิตไม่เคยว่ายน้ำไม่เคยตกสระไม่เคยโดนน้ำอะไรเลย
อ่ะ
มีข้อกำหนดอะไรบ้างโดนตัวได้ไหม
โดนตัวได้ครับเพราะว่าการว่ายน้ำสมมติถ้าเราแบบเอ้ยเราไม่ถึงเนื้อถึงตัวมันจะไม่เป็นนะฮะ
อยากรู้ว่าชุดครูจะเป็นยังไงอะค่ะ พี่การตรงนี้เลยเหรอคะ คุณครู
ครับผม
ใหญ่นะคะเนี่ยใหญ่นะคะเนี่ย
หมายถึงหน้าอกใหญ่ใช่ไหมอ๋อสระว่ายน้ำใหญ่ใช่ไหม
สระว่ายน้ำมาใหญ่ใช่สอนหนูได้ใช่ไหมคะ
ยาวเหมือนกันนะฮะยาวเหมือนกันนะฮะ สระว่ายน้ำ
อยาก แม่ขอยาดมหน่อย ไม่ใช่ ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ
ได้ค่ะ มันก็ต้องถึงเวลาวอร์มท่านะก่อนที่เราจะไปลงสระว่ายน้ำอย่างจริงจังนะคะ
ครับ
ท่าแรกเป็นไงคะ
ก็เดี๋ยวเป็นการวอร์มกล้ามเนื้อก่อนนะครับเพราะว่าการว่ายน้ำสมมติถ้าเราไม่วอร์มปุ๊บมันอาจจะเป็นตะคริวได้นะครับ
อยากเป็นตะคริวว่า
<laughs> โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะอันดับแรกครับสะบัดมือครับ
ค่ะ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
<laughs> ต่อไปเปลี่ยนท่านะครับผม
ค่ะ
เอามือยืดนะครับแล้วก็ยืดขย่งครับนับถึง10ครับ2 3 1 2 3 4
2 3 4 5ยืดนานๆเลยค่ะ
โอเค <laughs> โอเค คราวนี้ก็พร้อมที่จะลงสระว่ายน้ำนะครับผมอันนี้ว่ายไม่เป็นเลยใช่ไหมฮะ
ว่าไม่เป็นเลยค่ะไม่เคยลงสระว่ายน้ำ
ไม่เป็นนะแล้วก็คนนี้ครับ
อ๋อว่ายเป็นอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ไม่เป็นก็นั่งอยู่บนสระละกันเดี๋ยวครูสอนนี่จบมันต้องไปตรงไหนวะ
ตรงนี้ดีกว่าครับสำหรับคนที่ว่าย
เหมือนมีคนมีแผนเลยเนาะให้กูอยู่บนบกในลงน้ำ
ก็ให้มาเป็นเพื่อนแหมแล้วอยากจะลงด้วยทำไมล่ะ
แล้วให้กูเตรียมชุดทำไมล่ะ
ทำไมมีอะไรนุ่มๆมาอยู่ตรงหลังเลย
เกี่ยว ไอห่านี่มันเก็บกดจากผัวมาจากไหนวะ
เป็นไงบ้างครับเสร็จไปแล้วท่าหนึ่งครับท่าฟรีสไตล์
เสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้ว
เสร็จไปแล้ว
ต่อไปท่าที่สองเราควรจะเรียนท่ากรรเชียงถูกต้องไหมครับที่เรียนท่ากรรเชียงง่ายๆนะครับผมอันดับแรกตัวเราต้องลอยให้ได้ก่อนครับ
เห็นอะไรไหมขออีกรอบ
เพื่อการศึกษาคือความรู้ใช่ไหมโอเคได้
ไม่ตัวเนี้ยแฟนน้องเขาไม่อยู่พี่ช่วยน้องเขาหน่อย
อ๋อได้ครับ
อยากให้ช่วยหนูให้เต็มที่ช่วยหนูให้มันเสร็จไวๆอ่ะช่วยหนูให้มันเสร็จไวๆอ่ะ
หมายถึง
ว่ายน้ำให้เสร็จไวๆอยากให้ตัวเราแบบว่ายน้ำเป็นใช่ค่ะเริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลย
ก่อนพี่การก่อนไหม
ได้
ฉันไม่เป็นหรอ
ท่าสวยมาก
ไม่ได้เหมือนกันเชียงเหมือนท่าคนตายเหมือนท่าคนตายอุ้ยมันง่ายมากเลยค่ะ ไฟหล่นน่ะโหเกะกะ
โอเค
โอ้ยกลัว
โอเคโอ้โหว่ายน้ำเป็นใน1 นาทีสุดยอดมาก
เรามาดำน้ำแข่งกันไหมคะ
ได้ครับ
มาค่ะ1 2 3
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
แต่ผมเหนื่อยครับ เล่น
ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมพี่สองคนก็คือใครนะคะก็คือจะเป็นพี่การนะคะ
ยังไงนะคะก็ฝาก Facebook แล้วก็ IG ของการด้วยนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ของการด้วยเนาะ
เราถ่ายด้วยกันบ่อยมากนะคะแล้วก็นี่นะคะ
ครับผมจ๊อบครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็มี IG นะครับก็เป็นจ๊อบวิทยานะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ Facebook ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่งทำ YouTube เป็นเกี่ยวกับสัตว์นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
รักสัตว์เหมือนกัน
พี่รู้ไหมว่าบัดดี้รักสัตว์
รักมาก
รักอะไรครับ
รักดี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  เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอไปพักก่อนแล้วก็รอให้ปอนเนี่ยมานะคะแล้วหลังจากนั้นก็สั่งเริ่มแผนการกันเลยไปลงสระ
5 4 3 2 1
พี่วอลเลยครับบาร์ตี้อ่ะ
เรียนว่ายน้ำอยู่อ่ะ
ตรงไหนครับ
ข้างใน
พาไปหน่อยดิแล้วถ่ายอะไรนะไหนอะบาสอะ
นู่นอ่ะอยู่ในที่สระ
ทำอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยมันทำอะไรเนี่ยเกินไปปะ
ก็ว่ายน้ำ
เฮ้ยน้ำต้องทำถึงขนาดนี้เหรอไม่ไหนบอกอยู่กันสองคนไง
ก็สองคนนี่
1 2
พิการ
แล้วบอกกูเป็นผู้หญิงอันนี้เป็นผู้ชายอะ
กูผู้หญิงกลับแล้วนี่กูของฉันกูผู้หญิงกลับแล้วนี่กูของฉันกูผู้หญิงกลับแล้วนี่กูของฉัน
แล้วครูของผู้การทำไมต้องมาจับบาสด้วยอะเกินไปบ้างขึ้นมาเลย
มีอะไรขนาดนั้นงง
มันเกินไปไหม จะขึ้นไหมแล้วทำไมต้องปกป้องเขาด้วย
อะไรบอกว่าอะไรก็บอกนี่ไงบอกว่าก่อนว่าอยู่ยังไม่เสร็จเลย
จะขึ้นมาดีหรือจะให้โวยวาย
ปอน
พี่ไม่ต้องจับเลยพี่ออกไปเลย
คนอยู่เยอะ
การไม่ต้องมาคนเดียวขึ้นมา
ทิ้งหมดเลยอ่ะทิ้งหมดเลยอ่ะ
จะขึ้นไหม
ลงมาเทียน
お前はもう死んでいる。何？
ลาก่อนเถิดนาจอมขวัญ เวลาสาย
ให้ขึ้นมาไง
เฮ้ยมึงเกินไปเปล่าปอน
มันเกินไปมันโกหกเนี่ย เร็ว
เป็นแผลเลยปอนดูปอนดูก่อน
ๆขึ้น ทำไมทำแบบนี้ อยากเล่นกันใช่ไหมน้ำอ่ะ ฮะ มึงอยากเล่นมึงตรงนี้ แม่งกูกลับแล้ว
ปอนมันทำเกินไปอ่ะไม่ตรงเนี้ยกูเลือดอาร์ตถลอกเลย
เจ็บมากเลยอ่ะ
อุ้ยพี่ดูดิเนี่ยเป็นแผลขนาดเนี้ย
โอ๊ยขอพี่เขาก่อนเดี๋ยวโดนอีก
จะขึ้นได้ยัง
แป๊บนึงดิก็บอกคนมันเจ็บ
มึงมาง้อมาเลยปอนมึงดูแผลที่มึงทำ
ใครสมควรต้องง้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ การเลยนะคะ
เร็ว
ว่ายน้ำต่อ
รีบไปเปลี่ยนเสื้อ แล้วรีบกลับ
เจ็บมากเลยอ่ะยังไม่แผลกลับอีก
แล้วใครให้ทำแบบนี้อ่ะ
โอ๊ยคนรู้สึกผิด
รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนค่ะบ๊ายบาย